ตอนนี้ก็อยู่ใน วัดนะคะหลวงพ่อทองคำ
ถ่ายรูปนั่งข้างนอกนะครับนะ
เดี๋ยวขออนุญาตไปถ่าย ค่ะ อีกห้านาทีหมดแล้วยัง
มันหมดแล้ว
หมดแล้วใช่ไหม
อีกได้สองนาที
ของหนูอีกห้านาที
เดี๋ยวต้องลงหมด
ก็อยู่ที่วัดไตรมิตรนะคะมาไหว้หลวงพ่อทองคำนะคะตอนนี้ก็ไหว้เสร็จเรียบร้อย หมดเวลาแล้วนะคะตอนนี้เขาจะมีเวลานะไม่เกินห้าโมงนะคะตอนนี้อ่ะให้ยนโชมท่านอีกทีหนึ่งเดี๋ยว โอ้ยโทษค่ะที่ได้เลย หมดเวลาของเราแล้วนะคะตอนนี้เราก็ อยู่กับองค์พระ องค์ใหญ่มากอะทองคำล้วนเลยนะ เป็นทองคำล้วนอันนี้คือพระเป็นทองคำล้วนๆเลยนะคะให้ดูอีกรอบ ศิลปะแบบงดงามมากนะคะ นะคะ องค์ท่านเป็นทองคำแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะเป็นทองตันเลยนะคะ นี่นะคะ องค์ใหญ่ที่สุดในโลกที่เป็นทองคำนะคะ ไปหมดเวลาแล้วเดี๋ยวเราไปตะลุยเยาวราชต่อนะคะ ขออนุญาต ไปเก็บ ดูความ รองเท้าแล้วดูใส่ ร้อนมากอะ รีบมาแล้วร้อนมาก รีบมาแล้วร้อนมากสาธุนะคะวันนี้มาทำบุญนะคะร่วมบุญกันนะคะก็ อยากให้เห็นว่า <laughs> อยากให้เห็น ดูใส่ชุด ดูใส่ชุดค่ะตอนนี้ข้างหลังก็จะเป็นอ่ายังเห็นหลวงพ่อทองคำอยู่นะคะ ไปเดี๋ยวไปตะลุยเยาวราชกันต่อนะคะไปเยาวราช ตอนนี้อยู่ข้างบนนะเห็นวิว เห็นวิวนะคะเยาวราชนะคะข้างหลังนั่นเดี๋ยวจะถึงชิงช้าแล้วนะตรงนั้นเป็นชิงช้าแล้วเดี๋ยวให้ดูให้ดูชิงช้าสาธุอนุโมทนาสาธุด้วยนะคะเขากำลังจะปิดละปิดแล้วนะ ถอดผ้าถุงก่อน เก็บแล้ว
ด้านโน้นมีกำลังไอเนี่ยค่ะทำมังกรค่ะ
ทำอะไร อ๋อ
เป็น
ไหนไหน
เดินออกไปอ้อมไปได้ค่ะเดินเดินได้เลยเดินอ้อมไปเลย
ลงอ้อมทางนี้ใช่ไหม ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ฝั่งโน้นค่ะ
ฝั่งนู้นใช่ไหมเดินอ้อมตรงไหน
เดินอ้อม
นี่ได้เนาะเดี๋ยว
คิดว่าสิงคโปร์ไหม
เดี๋ยวเราจะไปดูเขาทำสิงโตกันนะคะตอนนี้ให้ดูนี่อยู่ตรง
ตรงด้านนี้ค่ะ
นี่ค่ะตรงไหน ลงทางนี้ไง เข้าทางนี้เลยเนาะ ไปทางนี้เลยเนาะ เดินอ้อม เขาบอกว่าเขากำลังทำมังกรกันนะคะ เขาให้เราแบบว่าอ้อมไปดูได้เลยนะคะ จะบอกว่าร้อนมาก ไหนละมังกรอ่ะ อ๋อ บายศรีมังกร กำลังทำบายศรีมังกรใหญ่มากนะคะ สำหรับบวงสรวงวันพรุ่งนี้นะคะ มาดูนะคะ โอ้ย งานละเอียด งานละเอียด
Four day.
นี่ โอ้
Just four day, right? But it's not like I think maybe a one week.
อืม
But just four day. Yeah, how many people in the
นี่นะคะ ติดตัง พญามังกรนะคะ บายสีพญามังกร
And they put the money like
บายสีพญามังกร
be uh
อ่า ตอนนี้ก็ เดี๋ยวเราไปวัดเล่งเน่ยี่ต่อนะคะ ตอนนี้อยู่วัดไตรมิตรนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินเข้านู่นนะคะ วัดเล่งเน่ยี่นะคะ ไป เดี๋ยวไปตะลุยวัดเล่งเน่ยี่ต่อนะคะ นู่นนะคะ เดินลงไปไปนะคะ ไปเล่งเน่ยี่ต่อ แล้วก็ นิดนึง จะได้มีชื่อเสียงโด่งดัง ครีมจะได้ปังๆ มีชื่อเสียงโด่งดัง ก็ไป ไปต่อ นี่ก็อยู่ข้างบนนะ ซีวิวมาก ซีวิวมาก ข้างล่างก็ยังมีงานนะคะ ตรงนี้นะคะ สโมสร คนก็เยอะนะคะ ตอนนี้จริงๆปิดแล้วแหละ ปิดละเรียบร้อยนะคะ นี่นะคะ ปิดละเรียบร้อย เดี๋ยวรอพระขึ้นก่อนนะคะ เราก็จะลง
ขึ้นมานี่คือถามพระใช่ไหม
ไป ไปวัดเจ้าแม่เล่งเน่ยี่ต่อนะคะ ตอนนี้ ปิดแล้วเรียบร้อยค่ะ เราก็ลงมาทัน สิบห้า นาทีสุดท้ายพอดีนะคะสำหรับมาไหว้พระ พระพุทธรูปทองคำนะคะ ที่วัดไตรมิตรเป็นสิริมงคลสำหรับต้อนรับปีใหม่จีนปีนี้นะคะ ก็เดี๋ยวเนี่ยค่ะ เดินไปเขาก็จะมีไกด์ทัวร์แล้วก็ง่ายๆค่ะ จะไปเที่ยว <laughs> แล้วก็เดินตามไกด์ทัวร์ไปเนียนๆนะคะ เดินตามไกด์ทัวร์ไปเนียนๆ ตอนนี้ไปต่อวัดเล่งเน่ยี่ค่ะ ออกทางนี้ได้เลย ทางนี้ได้เลย ไม่รู้นะ น้ำหนึ่งเป็นคนที่รู้สึกผูกพันกับ เยาวราชมากนะคะ คือเกิดโตที่กรุงเทพเนาะ เกิดเกิดโตที่กรุงเทพแล้วเราก็อยู่แล้วเราได้กลิ่น มันแบบว่ามันใช่อ่ะ มันที่ที่เราอยู่ มันที่ของเราอะไรเงี้ยประมาณเนี้ย ก็จะชอบมาเยาวราชมากแล้วมันเหมือนได้พลังอะเวลาที่เรามา เวลาที่เรามาเยาวราชเราเหมือนกลับบ้านอ่ะ
เป็นเป็นเป็นขวดเลยป่ะคะ
นะคะ
มีเป็นหลอด
ไป โอ้ยร้อนมาก ตอนแรกว่าจะทำเป็น vlog ทำเป็นคลิปแต่ขี้เกียจละ ก็ นะคะ ออกทางนี้เลยละกันนะคะ ออกทางนี้ก็จะเป็นวัดเล่งเน่ยี่เลยนะคะ เป็นวัดเล่งเน่ยี่ มานี่นะ โอ้ยคนเยอะมาก ดูดิ เยาวราชวันนี้ก็คึกคืนนะคะ วันนี้เป็นวันจ่าย พรุ่งนี้จะเป็นวันไหว้ก็จะคนเยอะนะคะ แต่น้ำหนึ่งไม่ได้หยุดวันไหว้ไง น้ำหนึ่งหยุดวันเที่ยว ส่วน วันที่สี่จะเป็นวันเที่ยวนะคะ คนคนจีนนะคะ วันตรุษจีนเขาก็จะเที่ยวกันนะคะ วันนี้ร้านรวงต่างก็จะปิดละ เพราะว่าวันจ่ายนะคะ พรุ่งนี้วันไหว้ละนะคะ ก็ ทรงผมมีแต่คนบอกทรงผมเข้ากับตรุษจีนพอดีนะคะ แว่นมาหน้าตาหน้ามาก็พร็อพวันตรุษจีนพอดีนะคะอ่ะเราออกตรงนี้ก็จะเป็นวัดเล่งเน่ยี่พอดี เข้าวัดเล่งเน่ยี่เลยนะคะแป๊บนึงนะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้พามาเที่ยว ตรุษจีนเยาวราชนะคะ เดี๋ยวเราไปไหว้เจ้าแม่เล่งเน่ยี่ก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวก็ เอิ่ม นะแป๊บนึงนะ
อันนั้นคือโรงเรียนองเลี่ยงนะเออตรงนั้นต้องไป
มึน ต้องข้าม นู่นนะคะ ต้องข้ามนู่นเลย นู่นนะคะ เดี๋ยวหาทางข้ามก่อน แล้วมันจะไปข้ามที่คนเขาข้ามเยอะๆ มันจะได้ไม่ ไม่อันตราย ไม่อันตราย ตรงนี้ก็จะอยู่ตรงอนุสาวรีย์ เสาชิงช้าตรงเยาวราชพอดี แต่ว่าหาทางข้ามนู่นนู่นไปข้ามตรงนู้น เพิ่งเลิกงานสี่โมงนะคะ ก็ ถ้าโจ้อยู่ก็คงมากับโจ้เนาะ จริงๆอยากชวนโจ้มานะ เพราะว่ามามาเยาวราชทั้งทีมันมาเหมือนมาเติมพลังชีวิตยังไงก็ไม่รู้อะแบบเหมือนที่นี่เป็นที่ที่เราคุ้นเคยอะแบบ เออนะ เกิดที่นี่อยู่ที่นี่เนาะ ตอนนี้อยู่ตรงถนนเจริญกรุงนะคะ แล้วก็เดี๋ยวหนึ่งจะข้ามไปนะคะ นู่นนะคะ ยังไม่ปิดยังไม่ปิดนะคะ ยังไม่ปิด ขออนุญาตข้ามเลยแล้วกัน ออก ถึงแล้วถึงแล้ว เดี๋ยวขออนุญาตข้ามถนนก่อนนะคะ รถเยอะ นี่นะคะถึงแล้ว ไหว้เพื่อเป็นสิริมงคลให้กับตัวเองในวันปีใหม่นะจ๊ะ ข้ามถนนก่อน รถเยอะ มาจากวัดไตรมิตรนะคะ ก็ข้ามมาได้เลย ถึงแล้ว นี่ มาแล้วนะคะ มาไหว้ นี่นะคะ ตอนนี้จริงๆเดี๋ยว คือ ที่เนี่ยมันต้องไหว้แบบว่า ไหว้เป็นเซตไหว้ต้องใช้เวลานิดนึงนะคะเดี๋ยวนะคะแป๊บนึงค่ะ นี่นะ เขาจะไหว้เป็นเซตเนาะเดี๋ยวหนึ่งขออนุญาตเดี๋ยวจะต้องเข้าไปไหว้ก่อนนะคะไหว้ นะคะ นี่นะคะเขาก็จะต้องไหว้เป็นเซต คือธูปเทียนจะต้องไหว้ข้างนอก นี่ก็จะต้องไหว้ข้างในนะคะ มันจะต้องเริ่มจากคือไหว้เป็นชุดอะไหว้ฟ้าดินไหว้เจ้าที่ไหว้ กว่าจะมาถึงนะคะพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรนะคะตรงนี้อยู่ที่ นะคะข้างนอก ก็ อ่าเดี๋ยวน้ำหนึ่งขออนุญาตไหว้เจ้าแม่ก่อนนะคะ